อาชิ กินเยอะๆเลยนะ ฮะ แคคเกอร์ ฉันว่าเสียงมาจากในครัวนี่แหละ ฉันว่าเป็นฝีมือเจ้าแมวฝั่งตรงข้ามบ้านเรานี่แหละ เหรอ แล้วหม้อที่หล่นนี่ล่ะ เฮ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะอาชิ ใช่แหละแคคเกอร์ เพราะหม้อมันเดินไปตรงนู้นแล้ว เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย นั่นไงแคคเกอร์ ต้นเหตุของเสียง คุณมาทำอะไรเหรอครับ เฮ้ย อายจัง ฉันแค่อยากกินต้มเห็ดของเธอ ต้มเห็ดโคนเมืองกาญอร่อยมากเลย แคคเกอร์ ต่อไปฉันไม่กลัวผีแล้วนะ เพราะผีที่บ้านเราสวย นั่นนะสิ ใครจะไปเชื่อว่าผีบ้านผีเรือนจะสวยขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การเจอผีน่ะ มันเป็นเครื่องเตือนใจเรานะอาชิ ความตายมันไม่เลือกเวลา ดังนั้นน่ะ เราควรใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่ารู้ไหมอาชิ ขอบคุณที่รับชมนะครับ